เก่งครบเครื่องเช่นกันนะครับ อย่างหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์กับคุณผู้ชม นอกจากฝีมือการแสดงยังเลิศนะครับคุณผู้ชม การร้องเพลงก็ไม่แพ้ใครครับคุณผู้ชม เพราะล่าสุดนะเจ้าตัวนะ ได้ปล่อยซิงเกิลใหม่นะครับจากมินิอัลบั้มนะครับที่บอกเลยแค่ชื่อเพลงอ่ะเป็นเพลงรักที่บอกว่าน่ารักมากกับเพลงนี้เลย มาดูแมวดำน้ำทำกับข้าวบ้านเราไหมเออชอบชื่อเพลงนี้มากเลยคุณผู้ชม
เออ
ความพิเศษนะครับยังคว้านะครับนางเอก MV นะอย่างสาวบัวนลินทิพย์นะครับที่หอบความน่ารักสดใส
อืม
มาแสดงมิวสิกวิดีโอร่วมกันเป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งการันตีได้เลยว่าความฟินนะครับ ความเคมีก็ดีมากนะคุณผู้ชม โดยนะครับได้เล่าโมเมนต์ความหวานนะครับผ่านบรรยากาศของกรุงเทพในคืนวันเสาร์นะครับที่ทั้งอบอุ่นแล้วก็สุดแสนโรแมนติกกับคุณผู้ชมสำหรับเพลงนี้นะครับยังได้คนดนตรีมืออาชีพนะครับอย่างพี่แอมของเรานะ
อื ม
มานั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์นะครับดูแลการผลิต แล้วก็ช่วยตั้งแต่งแล้วก็เนื้อร้องและทำนองอีกด้วยนะกับเพลงสไตล์ที่บอกว่าเป็น อาร์ แอนด์ บี นะบอกเลยว่าที่ผสมผสานกับเพลงแจ๊สฮอปได้อย่างลงตัวคุณผู้ชมอ่ะบอกเลยว่าส่วน part ของเนื้อเพลงนะถ้าใครได้ไปฟังนะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับการถ่ายทอดเรื่องราวของคนสองคนคุณผู้ชม ในช่วงเวลานะแห่งการพบกันครั้งแรกแล้วก็ตกหลุมรักกัน
อื
รับรองว่าเพลงนี้นะจะพาใจคนฟังนะให้ไปตกอยู่ในห้วงอารมณ์ของความ
ม
in love ได้อย่างแน่นอน ใครที่แบบว่าอาจจะเป็นรักแรกไงเจอกันครั้งแรกอาจตกหลุมรักนะ ก็สามารถไปฟังกับเพลงนี้ได้กับเพลงนี้เลย มาดูแมวดำน้ำทำกับข้าวบ้านเราไหมคุณผู้ชม ล่าสุดนะไปส่องใน YouTube นะกับเพลงนี้ของหนุ่มไบร์ทก่อนนะแฮชแท็กก็มาแรงอันดับ ยี่สิบเอ็ดด้วยนะคุณผู้ชืม
อ ม
ยังไงใครที่ยังไม่ได้ดูได้ไปชมนะก็สามารถไปเพิ่มยอดวิว MV นี้กันได้นะบอกเลยว่าเพลงนี้ก็คือน่ารักและที่สำคัญนะไบร์ทกับบัวเคมีได้นะอ่าสองบอมาเจอกันเออืใบบัวนะคุณผู้ชมเนี่ยก็ฝากติดตามผลงานของ
อ ม
MV ด้วยนะครับ อีกเพลงหนึงมาดู ดำน้ำไม่
อะไรนะเกือบแล้วเอาใหม่เอาใหม่
ก็คือว่าจะมาย้ำชื่อเพลงเพราะเราชอบชื่อเพลงนี้มากไง
เออ เออเออ
มาดูแมวดำน้ำทำกับข้าวบ้านเราไหมเออ
เออ <laughs> น่าร
ชื่อน่ารักมากนะไปติดตามกันัได้นะคุณผู้ชม
ก เออจริงๆน้องไบร์ทนี่ก็ถือว่า ทั้งคู่ทั้งคู่เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นเคมีสาธารณะนะ
ครบนะ อ่า
คู่กับใครก็อินก็ฟินไปหมดอย่างน้องไบร์ทก่อนหน้านี้คือน้องโบ
อ่า
โอ้โห อันนั้นก็ใช่เล่นค่ะทุกคนค่ะ อันนั้นจะเป็นแบบแบบทรง bad bad ผู้ชายแบบเออผู้ชายแบบว่า
อ่ามีแซ่บๆนิดนึงนะ
bad bad เร้าใจ ส่วนนี้ก็ดูเป็นแบบผู้ชายโรแมนต์เออโอ้ยอยากได้เวอร์ชันไหนก็ได้
อ่า เออก็ติดตามกันได้นะกับผลงานของทั้งคู่นะ
<laughs> เนาะ นะ